สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ เก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยก็จะพาพี่น้อง FC ครับตามแนวทางลาวพัฒนาครับ เป็นแนวทางของพ่อเสริฐ นครเพ็ญนะครับพี่น้องเนาะหรือว่าพ่อเสริฐนี่ครับ งวดวันที่ 24 มีนาคมไปรับชมรับฟังนำกันครับ งวดว่างหันพอ ว่าเขาเก่าหาได้ครับผมครับ เอางวดนี้ครับมาตามให้พี่น้อง FC แหละครับผม วิ่งตัวใด เด่นตัวใดกะ ไป พิจารณานำกันในงวดนี้ครับผมคลิปนี้ครับ ก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา ของพ่อเสริฐครับก็มาเชียร์นำเชียร์พารวยกะขอขอบพระคุณเด้อครับผมสำหรับพ่อเสริฐที่ให้แนวทางกับก็มาเชียร์นำเชียร์พารวยครับผมส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนาพ่อเสริฐกันเลยครับ
โหล
พ่อครับ
ครับผม
ครับนำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผม
ครับ ช่วงนี้พักเที่ยงบ่ครับผม
ครับผมพ่อออกมานอนที่บ้านแล้วช่วงเนี่ยพักนั่น
อ๋อครับ
ไปเฮ็ดงานย่ำคืน
โอเฮ็ดตอนกลางคืนบ่ครับ
เฮ็ดตอนกลางคืนไปนั่นก็เลยเอาแนวทางเล่าฝากพี่น้อง FC เขาเนี่ย มันเขาอยู่
ครับพ่อครับผมครับ
เดี๋ยวผมเปิดเบิ่งแป๊บนึงเลย
ครับผม ลาวพัฒนาพ่อเสริฐเด้อครับพี่น้อง24 มีค66ครับ โอ้มื้อนี้พ่อเฮ็ดง
จะปาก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 ก็ตัว
านตอนเย็นๆครับผม
ฮัลโหลครับ
ครับพ่อครับผม
สำหรับแนวทางลาวเมื่อวันที่ 24 เดือนมีนาคมปี 66แนวทางประเสริฐวิ่งเด่น
ครับ
8
วิ่งเด่น8
รอง 3
รอง3
กัน 5
กัน5ครับผม
จับคู่นี่มีอยู่ 7 ประตู
ครับพ่อ
เอาชุด 3 ตัวก่อนชุด 3 ตัวมีอยู่ชุด 3 ตัวมีอยู่4ชุด
ครับพ่อครับผม3ตัว ครับ
788
788
288
288
358
358
716
716
บัดนี้ชุด 2 ตัว
ครับผม
ชุด 2 ตัวมี 35
35ครับ
38
38
88
88
89
89ครับ
97
97
18
18ครับพ่อ
นี่จะหางแล้วหกหางไป
6ครับผม
หกแล้วหกแล้วบัดที่นี่ ฟันธงเม็ดเดียวไปอยู่ที่88
ฟันธงเม็ดเดียว88ครับผม
ครับผม
โอ้เลขเบิ้ล เลขเบิ้ล88เนาะพ่อเนาะ
ครับครับแต่ว่าเลขมันมีอยู่จังสี่ที่เราจะฟังเลขเฉพาะมื้อนี้แต่ FC เพิ่นจะตัดสินใจเล่นนะ
ครับผม
มันจะมี 87 88 89
ครับ
97 98 99แต่ว่าพอเสือตัด97ก็เอ้ย9 98 99ออก เอาชุดเล่น8ดีกว่า
อ๋อครับผม
ถ้าจะวิ่งลูกตัวเดียวคือวิ่ง8บอก FC เขาจะวิ่ง8
วิ่ง8เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
วิ่งลูดวิ่ง8ตัวนี้ ครับ
เพราะว่าไอ้งวดที่แล้วเด็กมันก็เขาไอ้ เขาตัวไหนล่ะเมื่อกี้เนี่ย เขาหาเก้าหรือเขาอย่างนี้แหละ
ครับผม
เพราะทางช่องเขาบ่ได้ตามแต่ว่า FC พอเสือได้อยู่
ครับผม เฮาหาเก้า งวดนี้ก็เด่น8เด้อครับพี่น้องเด่น8ครับ
ครับ
เด่น8สำหรับเลข ตัวเน้น3ตัวครับพ่อ
ตัวเด่น3ตัวพอเสือฟันธงไปอยู่ที่ เอาเป็น คันนั้นพูดถึงว่าเอาสองหางนะเพราะว่ามัน
ครับผม
หางนึงสิเป็นเลขเบิ้ลหางนึงสิบ่เบิ้ลนะ
โอ้ได้เลยครับพ่อครับ
ฟันธงไปอยู่ที่288
ครับผม288
แล้วก็358
358ครับผม
ครับผม
288 358ครับ ตัวเน้นของ พอเสิร์ช ลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผมครับผม
ครับเอากะ ลูกกะขอบคุณพอเสิร์ชเด้อครับผมจะนำแนวทางนี้
ครับครับ
ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม
ครับผม
สำหรับ พี่น้อง FC รอคอยเดี๋ยวก็มาเชียร์จิตลงให้เด้อครับพี่น้องพ่อเสิร์ชนครเพ็ญพี่น้องเนาะลาวพัฒนา
ครับผม FC เพิ่นโศกหมานสุขุสุขคนสำหรับแนวทางของพ่อเสิร์ช
ครับ ครับ
เน้นเม็ดเดียว88นัก
ครับผม เม็ดเดียว88ตัวเน้นครับ เอาสิรบกวนพอสำนีเด้อครับผม
ครับผมครับผม
ครับพ่อ
โชคดีโชคดี
ครับพ่อเช่นกันครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ครับพี่น้องครับผม ก็เป็นลาวพัฒนาของพ่อเสริฐเด้อครับผม ครับ เลขเด่นเพิ่นนี่ก็มักจะกอดคอกันมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับ เด่นบนครับ 8 รอง 3 และก็กัน 5 ครับผม ครับ เพิ่นจะมีตัวเด่นตัวรองและตัวกันเด้อครับ ส่วนมากก็กอดคอกันมาครับผม โดยสถิติแล้วครับ จับคู่ 3 ตัวก็มี 788 ครับผม จะเป็นเลขเบิ้ล 88 พี่น้องเนาะ 288 ครับ ในส่วนเลขกอดคอกันมา 3 ตัวเด่นก็คือ 358 ครับผม อีกหางหนึ่งก็คือ 716 เด้อครับพี่น้อง 716 ครับ มาที่เลข 2 ตัวนะครับผม 2 ตัวลาวพัฒนาพ่อเสริฐมี 35 38 88 นี่ก็เป็นตัวเน้นได้อครับผม เน้น 88 ครับ วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ เลขก็บ่ค่อยได้เห็นเบิ้ลโดนแล้วครับผม ก็บ่แน่ครับพี่น้องเนาะ 89 97 และ 18 ครับ นี่ก็เป็นแนวทางของเลขลาวพัฒนาพ่อเสริฐครับผม เอา ท้ายคลิปนี้ เก้ามาเชียร์นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ถูกหวยและเงินไปนำกันลาวพัฒนางวดวันที่ 24 มีนาคม 66 ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องเอฟซีอย่าลืมนะครับผม ครับ เกาะติดหลายๆอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ มาประติดประต่อครับผม เอาตัวเด่นตัวชนของเพิ่นมาจับเป็นคู่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ